ว่ามันสิบ่พอแล้วพี่น้อง <laughs> มีสามดอกนี่น้อยๆนี่ดอกหนึ่ง ดอกน่ารักด้วย น่ารักด้วยจ้ะ มาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ เก้าสิบสองวราพรสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า วราพรพาพี่น้องมาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้องจ้า มาหาเก็บเห็ดสมปีกันพี่น้อง เนาะ ไปเก็บเห็ดกับวราพรสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดสมปีอีกแล้วมื้อนี้เบิ่งว่ามัน อั่นสิได้บ่มื้อนี้สิได้มันสิได้เห็ดผึ้งหวานบ่มื้อนี้พี่น้อง เนาะเดี๋ยว เอ่อ <coughs> ไปไปย่างกับวราพรเลยเนาะพี่น้องเนาะไปไปย่างกันจ้ะไป อยู่ในป่านี่ก็ มีคลองมีบ่อน้ำหลายๆพี่น้องจ้ะ เราไปย่างเลาะเบิ่งเนาะ ย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม เข้ามาแล้วอั่น วราพรโอ้นั่นพี่น้องเห็นแล้วเห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ นี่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  เป็นเห็ดอัน อันนั้น เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปไปไปย่างต่อย่างต่อได้แล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ไปย่างต่อจ้ะ เจอแล้วพี่น้องเห็ดนำ้หมากจ้ะ ดอกงามดอก <laughs> สวยด้วย เก็บค่ะเก็บ มันจะเจอพี่น้องเก็บ ใส่ถุง เวลาพ่นเห็นดอกหนึ่ง พูนดอกหนึ่งนอนแกงแดงอยู่ โอ้นั่นเห็ดผึ้งอันขาลายดอกหนึ่งพี่น้องอยู่ทางนั้น เดี๋ยวไปเอาจ้ะ โอ้ยอันนี้ แมงกินมันแล้ว <coughs> เกลี้ยงแล้วจ้ะ <coughs> อืม เขาเหียบเขาเหียงเลยป่ะ อันโอ้ยอันนี้ก็ต้นว่าล่มแมงกินแล้วพี่น้อง อ้าวบ่ต้องเอามัน เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดผึ้งขาลายตรงตอกนั่นมันใส่ได้บ่ นี่จ้ะ ไม่รู้มันใส่ได้หรือเปล่า โอ้ยใส่บ่ได้แล้ว <laughs> แก่แล้วค่ะ เอานี่เด้ดอกน้อยๆพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ แล้วพอเห็นดอกน้อยๆดอกหนึ่งอยู่หั่น เนี่ย นี่จ้ะ ใส่ตะกร้าเลย แมงลิ้นหมามันจะตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตัวเป็นตาหยาด มาไปต่อจ้ะ ไปต่อย่างต่อจ้ะย่างต่อโอ้นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งขาลายจ้ะนี่ มันใส่ได้บ่ดอกใหญ่แล้ว คงจะได้อยู่ อุ้ยเร็วไปตรงนั้นเวลาพ่อเห็นเห็ดนำ้หมากพี่น้องจ้ะ อยู่ข้างกอไม้นี่จ้ะ อยู่ข้างอันต้นไม้นะจ้ะ โอ้นี่ได้เห็ดผึ่งขาลายดอกนึง มันสีมันคือใบไม้พี่น้องมันเลยบ่เห็นจ้ะ เอ๊บ ตัดละอึบ นี่จ้ะ ไป ดูเหมือนจะมีเห็ดนำ้หมากตรงนี้ นี่ พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราพ่อจะใส่ถุง อุ้ยได้เห็ดนำ้หมากดอกหนึ่งอยู่ฝั่งนั้นก็มีพี่น้อง อ่ะมามาเอาสองดอกนี้ นี่จ้ะ มาเก็บเห็ดสมปีจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ลาพรมามือที่สอง เขามาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่มื้อนี้ เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ที่ที่เก็บไปเมื่อวานกับตาหนึ่งน่ะ แล้วพ่อเอาไปฝากหมู่ <laughs> บ่ได้เอาไว้เลยจ้ะ เก็บไปกับไปเอาเอาไปให้เอาไปให้พี่ คนไทยเอาไปให้พี่นิดกับหมู่แกงกินกันจ้ะพี่น้อง เป็นคนมักเก็บเห็ดอยู่ แฮ่งบ่ค่อยแกงเท่าใดพี่น้องจ้ะ เห็นป่าบ่จ้ะ อืม ป่าบักใหญ่ ป่าเก่านี่แหละ มาเลาะหม้องเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ไป ไปต่อเนาะจ้า ไปต่อ ไปต่อ วราพรเห็นดอกหนึ่งอยู่นี่งามๆพี่น้อง กำลังตุ่มๆเห็นบ่จ้ะนี่ มองๆคือเห็ดบ้านเฮานี่แหละ เห็ดสมปีพี่น้อง บ่ทันได้พ้อดอกเห็ดผึ้งบัดนี้ เพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิมีบ่ บ่รู้ว่าสิพ้อบ่มื้อนี้ เห็ดผึ้ง พู้นเห็ดสมปีเพอเวอร์อยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง เอ้านี่เด้ นี่เด้ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาก็มีจ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองดอกนี่พี่น้อง ดอกนี้งามๆ เดี๋ยวเวลาพ่อไปเอาดอกคุณก่อน เจอเห็ดน้ำหมากอยู่ตรงนี้ดอกงามๆพี่น้องจ้า สองดอก ตรงนั้นก็มีจ้ะ เวลาพ่อเหลียวไปเห็นตรงนั้นเห็นมัน นอนแองแลงอยู่หั่นต่อดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะเก็บเลยนะ งามบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ไปต่อ เอาดอกนี่ ก็รู้สึกจะเห็นเห็ดผึ่งหน่อยอยู่หั่นดอกหนึ่ง พี่น้องจ้ะ นี่จะโอ้ยแมงกินมันแล้ว อ๋อนี่ดอกหนึ่งครับ ใส่กระตาไป มื้อนี้บ่ายนี้ก็คงจะได้ตั้งแต่เห็ดแต่สมปีพี่น้องจ้า เซฟยังบ่เจอเลยจ้า ไปไปต่อจ้า เห็น เห็นเห็ดผึ่งขาลายดอกตะเปาะตะแปะอยู่ตรงนี้พี่น้อง อันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงพูนดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆกำลังขึ้นมาใหม่แม่จ้ะ ดอกน้อยๆจังซี้ อืม เราก็เห็นนี่เอ้าดอกน้อยๆ อืม มันก็น้อยมาก มันก็น้อยมาก <laughs> เล็กนิดเดียว ตะเปาะเลย ดอกจั่งซี้แหละมันค่อยแกงแซ่บ <laughs> ตั้งนะ ดอกจั่งซี้ค่อยแกงแซ่บพี่น้อง ไปไปต่อจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> แดงๆ อยู่เวิ้งนี่ มีแต่เห็ดแบบนี้มีแต่เห็ดสมปีพี่น้อง เวลาพอเดี๋ยวไปไกลๆเพิ่นก็เห็น พี่น้องมึงเดี๋ยวจะเห็ดดอกนั่นดอกแดงๆมันอยู่ใต้ไม้ <laughs> วราพรเดี๋ยวเห็นปะ เดี๋ยวไปเห็น นึกว่ามันหยังแหม มึงเดี๋ยวจ้ะ นี่ โอ้เนี่ย ขึ้นอยู่ใต้ไม้จนแก่แล้วพี่น้องจ๋า เอาเอาไว้ให้แมงมันกินซะเนาะ พี่น้องจ๋า ทางยาวอัดลาดไปนี่ วราพรเหลียวไปมีแต่เห็ดแดงเต็มอยู่จั่งใดก็สิเก็บไว้ <laughs> ผู้ใดมักกินล่ะบัดนี้ มาเด้อมาเก็บเอาเด้อตรงนี้ หลายแฮงนี่ มาหลายแท้ อื้อหลายแฮงพี่น้องจ๋า ทางยาวไปนี่ มีแต่เห็ดแดงจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะจั่งซี้ แดงๆจั่งซี้เห็ด เห็ดบ้านเฮาว่าซั่นว่ะ เห็ดแดงบ้านเฮาว่าซั่นว่ะ เดี๋ยวเก็บไปฝากหมู่เก็บไปฝากหมู่พี่น้อง หลายแฮงเก็บ เผื่อมีผู้กิน ว้ามาหลายแท้ ดอกกำลังงามๆนะ แดงกำลังงามๆเลยจ้ะ โอ้ยมันเยอะตรงนี้เก็บเอาไว้จ้ะ เก็บเอาไว้พี่น้อง หลายโพดโดนนี่ โอ้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ ได้หลายแล้ว นี่คือเห็ดแดง ที่เห็ดแดงดอนนี่โอ้ยหลายแฮง สามดอกสี่ดอกนู่นดอกหนึ่ง ใส่ตะกร้าได้เยอะแล้ววันนี้ เห็ดผึ่งขาลายพี่น้องจ้า สองดอกนี้งามๆ เอ้านี่ดอกหนึ่งหน่อยๆอยู่ข้างกัน ไหน ไป ไปต่อไปต่อ เก็บเห็ดแดงดอกนี้เนี่ยมันคืองามแท้ ว่าสิบ่เอาแล้ว มันหลายโพดแล้ว มื้อนี้ บ่ายนี้คงหมดหวังแล้วเห็ดผึ่งพี่น้องจ้าเห็ดผึ่งหวาน บ่เจอเลยจ้ะ หาไม่เจอเลยค่ะ เอาไปย่างต่อเนาะ พี่น้องจ๋า วราพรว่ามันสิบ่เจอแล้วเห็ดเผิ่งหวานน่ะ <laughs> เห็นแล้วพี่น้อง นั่นน่ะ โอ้ย โอ้ตายแล้วอีพ่ออีแม่ข่อยโอ้ยขวัญมาเด้อขวัญเด้ออีกแล้วพี่น้อง สามดอกสามดอกสี่ดอกน้อยๆจ้า เห็นบ่จ้า นี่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  เห็นอีกแล้วนั่นสองดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยวราพรว่ามันหมดหวังแล้ว นี่แม่พี่น้องจ๋า อ้ายอีแม่ข่อย ว่ามันหมดหวังแล้วจ้า เก็บเลยขอบคุณพระเจ้าถอดใจแล้วนะเนี่ย วราพรถอดใจแล้วมาเนี่ยพี่น้องจ๋า หมด เอาเก็บเก็บเก็บจะเก็บพออีกแล้ว ว่ามันสิบ่พอแล้วพี่น้อง <laughs> มีสามดอกนี่นี่หน่อยนี่ดอกหนึ่ง ฮ่า ดอกน่ารักด้วย น่ารักด้วยจ้ะ มาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ มาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่อยู่ข้างหลังวราพรนี่ นี่ พี่น้องจ้ะ ได้สี่ดอกเล็กๆแล้วจ้าวันนี้ <laughs> ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ว่ามันสิบ่ได้แล้วจ้ะ เอ้ามันนี่มีดมีดวราพรไปใส่เอ้า อันนี้มีด <laughs> ได้เห็ดแล้ว นี่พี่น้อง ได้แล้วค่ะ อืม บัดนี้สิได้ย่างต่ออีกแล้วนี่บัดนี้ <laughs> สิได้ย่างต่ออีกแล้วพี่น้องจ้ะ <laughs> ถอดใจแล้วแหมเห็นเห็ดอัน อันนั้นอยู่นี่สองอัน นี่จ้ะ ได้เห็ด เห็ดผึ่งขาลายพี่น้อง ไป หาหมู่มันเนาะจ้ะ หาหมู่มัน หาหมู่มัน ไป หาหมู่มันเผื่อพ้ออีกพี่น้อง เจอเห็ดผึ่งแม่มด <laughs> นี่ นี่จ้ะ ครับ นั่นแหละ หนึ่งดอก ใส่ตะกร้าไป ไป เดินต่อ พี่น้องจ้า เราพรมาเจอเห็ดผึ่งขาลายอยู่นี่ หลายดอกอยู่ สี่ห้าดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ กำลังงามจ้ะ พูนสองสามดอกหนึ่งอยู่ตรงพูน เนี่ย มันก็จะเล็กๆกำลังน่าฮักน่าฮักนี่พี่น้อง เห็นหลายดอกอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ กำลังงามงาม นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง กำลังเป็นดอกตะเปาะตะแปะเนี่ยพี่น้อง อ่ะอ่านก็มีอยู่ฝั่งพูน เดี๋ยวเราพรจะไปเอานะ ฝั่งพูน ได้อยู่ได้อยู่ เอานี่ดอกนี่ นี่ดอก โอ้ย อยู่เบื้องนี่ มีเห็ดผึ่งขาลายพี่น้องหลายดอก สิได้แกงอยู่ดอกเนาะ <laughs> ใส่กระตานึงเลยนี่ละเอ้า ไปไปต่อเนาะจ้า พี่น้องจ้า ตกลงบ่ายนี้ วราพรก็ได้แต่เห็ดรวมคือเก่า เห็ดสมปีคือเก่า ก็ได้เห็ดแดงหลายกว่าพี่น้อง ไอ้เห็ดผึ้งน่ะ ได้บ่กี่ดอกจ้ะ อือ บ่ บ่พ้อเลยจ้ะมื้อ เพราะว่าไปพ้อฮอยมีแต่คนเก็บแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาเท่านี้แหละเนาะ เอาไว้พ้อกันมื้อใหม่ พี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วราพรแหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เต็มกะตาคือเก่า <laughs> จ้า เห็ดสมปีจ้า เหมือนเดิมเนาะ <laughs> หิ้ว หิ้วถุงกลับบ้านอีกคือเก่า ถุงเห็ดพี่น้อง เห็ดสมปีจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ ก็สิย่างออกป่าแล้วช่วงบ่าย มีคนมาอั่นพาหมามาย่างพี่น้อง เพราะว่าวราพรมาบ่ายช่วงมื้อนี้ นั่นแหละ เอาเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็เป็น เขาเอิ้นเอ่อสี่แยก <laughs> ในตรงกลาง ป่าฝรั่งก็จะมีฝั่งนั้นก็เป็นทางย่าง ตรงนี้ก็เป็นทางย่าง ไปทางพู้นก็เป็นทางย่างเข้ามาพี่น้อง ทางพี้ก็เป็นทางย่างคือกัน มันเลยบ่เป็นตาย้านจ้ะ เพราะว่าย่างล็อกเดียว แต่ตามถนนก็พอแล้วจ้ะ ไป เดี๋ยวจะกลับไปทางนี้เนาะ ไป พ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกัน อุ้ย อุ้ย น้องหมา น้องหมา กำลังจะบอกลาพี่น้อง หมาเพิ่นมาพอดี <laughs> มาห้องห้องลาเพิ่นตกใจบ่ได้เบิ่งข้างหลัง เอาเท่านี้แหละเนาะพี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> ตกตกใจหมาเมื่อกี้นี่เพิ่นพาหมามาย่างจ้ะพี่น้องจ้าไป
Il y en a beaucoup, hein. Mais